ค่ะ大家好วันนี้นะคะ Poppy Yang เราซื้อจะมาบอกเคล็ดลับเก่งภาษาจีนในระยะเวลาอันสั้นนะคะ นั่นคือทุกคนจะต้องตัดคำว่า“กลัว”ทิ้งไปเลยนะคะ ซึ่งความกลัวเนี้ยนะคะอาจจะเกิดได้หลายๆสาเหตุนะคะ ไม่ใช่เฉพาะคนที่เพิ่งเริ่มเรียนภาษาจีนเท่านั้นนะคะ หลายๆคนที่เรียนภาษาจีนมานานแล้วก็ยังมีความกลัวและความกลัวนี้แหละเป็นจุดนะคะ เหมือนกำแพงที่ทำให้ไม่สามารถก้าวผ่านแบบไปเก่งจีนแบบสุดๆนะคะ นั่นคือวิธีการที่เราจะ ก้าวผ่านความกลัวคืออะไรบ้างอ่ะอย่างหลายๆคนเนี่ยนะคะ ก็บอกว่าพี่หยางซื้อค่ะหนูกลัวว่าหนูจะออกเสียงไม่ถูกต้อง poppy Yang เราซื้อคะกลัวว่าสำเนียงจะไม่ดี กลัวว่าจะเรียนประโยคไม่ถูกต้อง ไม่รู้ว่าประโยคที่พูดนั้นเนี่ยคนจีนเขาจะเข้าใจที่หนูพูดหรือเปล่านะคะ ความกลัวหลายๆอย่างมันเกิดขึ้นได้ แต่บางครั้งเนี่ยสิ่งที่เรากลัวมันยังไม่เกิดขึ้นหรือมันอาจจะไม่ใช่เรื่องที่จริงก็ได้นะคะ มันอาจจะไม่เหมือนที่เราคิดก็ได้ เพราะฉะนั้นต้องตัดความกลัวทิ้งไป และเวลาที่เรากลัวอะไรนะคะ ให้เราฝึกสิ่งนั้นเยอะๆค่ะ ยิ่งเราฝึกมากเท่าไหร่ เราจะเกิดความชิน ชินมันก็จะเป็นส่วนหนึ่งของเรา เราก็จะรู้สึกว่า เอ้ย มันไม่เห็นแปลกเลย และที่สำคัญมันจะเกิดความเชี่ยวชาญ และความเชี่ยวชาญจะนำพาเราไปสู่ ความสำเร็จหรือความเก่งนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ย หลังจากที่เราตัดความกลัวแล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่ต้องตามมาคือเราต้องเชื่อมั่นว่าเราสามารถทำได้ ฉันต้องพูดภาษาจีนได้ ฉันต้องสื่อสารภาษาจีนได้ คนจีนต้องฟังฉันรู้เรื่อง ถ้าเราเชื่อแบบนี้ว่าเราทำได้ ไม่ว่าเราจะเกิด เอ่อ เจออะไรที่มันยากๆ เราก็จะรู้สึกว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันกลับไปฝึก เดี๋ยวก็ได้นะคะ คราวนี้มาดูวิธีการฝึกนะคะ ที่เราจะให้ในคลิปนี้ ถ้าเราอยากจะออกเสียงให้ดีๆนะคะ เรากลัวว่าเขาจะฟังเราไม่รู้เรื่อง งั้นเรากลับไปฝึกออกเสียงตัวนั้นเป็นประจำนะคะ เราคิดว่าตัวไหนที่เรายังออกเสียงไม่ดี ให้เราฝึกตัวนั้นซ้ำๆเป็นประจำ นึกได้ก็ฝึก นึกได้ก็ฝึกนะคะ ถ้าเรานะคะอยากจะพูดประโยคไหนได้ หรือประโยคไหนที่เราต้องใช้เป็นประจำในชีวิตประจำวันในการงานนะคะ หรือในห้องเรียนก็แล้วแต่ ให้จดออกมาเลยค่ะ แล้วฝึกเป็นประจำ ฝึกมันนึกออกก็ฝึก นึกออกก็ฝึก มันจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่ามันเป็นธรรมชาติ ฉันพูดได้แล้ว แล้วเวลาที่เราเจอเหตุการณ์จริง เราจะก็สามารถที่จะพูดสื่อสารกับชาวจีนได้เลยนะคะ แล้วถึงแม้ว่าเขาอาจจะบอกว่าเขาไม่ค่อยเข้าใจหรือเขาฟังไม่รู้เรื่อง ไม่ต้องกลัว ให้ทำยังไงต่อคะ ถามเขาไปว่า งั้นสิ่งที่ถูกต้องต้องพูดอย่างไร แล้วเราก็จดจำมา แล้วหลังจากนั้นก็กลับมาฝึกฝนต่อ กลับมาแก้ไขนะคะ รวมถึงหลายๆคนจะมีปัญหาว่าหนูฝึกมาแล้วค่ะ แต่หนูไม่กล้าที่จะพูด เพราะว่ากลัวว่าถ้าพูดไปแล้วเขาตอบกลับมาเป็นชุดๆ หนูจะฟังไม่ออกไปต่อไม่ได้ เราซื้อจะบอกเลยว่า ถ้าใครเคยมีประสบการณ์นี้ นะคะ มันเป็นสัญญาณที่กำลังบอกว่า หนูฝึกมาได้ดีแล้วนะคะ ควรจะไปต่อฝึกต่อ เพราะว่าเราพูดไปแค่ไม่กี่ประโยค แต่เขาตอบกลับมาหลายๆประโยค นั่นหมายถึงว่า หนูพูดได้ดีมาก เขาเลยนึกว่าเราเนี่ยเก่งภาษาจีน เขาถึงใส่เรามาเป็นชุดๆ นึกว่าแบบเราฟังออกหมดนะคะ บางคนใส่แบบรัวเร็วมากเลย เพราะเขาคิดว่าเราเก่งภาษาจีน นี่คือสัญญาณที่ดี ให้เรากลับไปฝึกต่อ เราอยากได้คำไหน เราอยากได้ประโยคไหน เราอยากเก่งแบบไหน กลับไปโฟกัสที่ตรงนั้น แล้วฝึกมันซ้ำๆย้ำๆ เมื่อเราเก่งที่จุดนั้นแล้ว เราคล่องในจุดนั้นแล้ว เราค่อยไป step ต่อไปนะคะ ฝึกแบบนี้ไปเรื่อยๆ ให้ภาษาจีนเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเรา ตัดความกลัวออกไปนะคะ แล้วไปพบกับ Poppy Yang เราซื้อได้ที่แฟนเพจ Facebook เลยค่ะ